มันบ่มื้อนี้ไปปากทางบ้านด้วนเด้อมันยังหญ้าหลายว่าซั่น
บ่แล้วครับบ่แล้วมื้อนี้พอแล้ว
บ่บ่เอาแบบนั้นนะ
บ่พอแล้วอ้าวสวัสดีครับ SanMinifarm คือเก่าครับ มามา มาเบิ่งปลาเพิ่นจับปลาครับเพิ่นซื้อขายปลาเอาปลาดุก ปลาดุกไตปลาดุกไต โอ้บักโลก็มีครับนี่ ปลาดุกปลาดุกทองก็มีครับโอ้ตัวปลาใหญ่เลยครับดู นี่ครับ โอ้โดดมาแล้วครับมือดังกระดังคนดังเรียบร้อยแล้วครับอ่ะ คนดังแล้วก็เรียบร้อยเบื้องสภาพครับ ลงทุนสูงครับลือพักครับ ผักโป่งครับ เอา รอไปก่อนครับนะมีถัดผู้ส้มอยู่แถวๆพูดครับ เออเอออีครับ นี่ครับโอ้ ท่านผู้ส้มของ ท่านผู้ซอยผู้ส้มครับนะ ซอยอยู่พุ่นว่าพ่อมาซอยพี่ครับซอยเบิ้งครับ เราอยู่บ้านกับซอยไปแห้งแล้วมาซอยอยู่ทงอีกครับเอาสมซื่อเลยครับ พักกันเล่นขี้ตมนะครับ เล่นขี้นะครับนั่น ขี้ตม สูบจังหน่อยครับนะ
พุ่นพุ่นสุพรรณทางพุ่น
ปุ่นปุ่น ปุ่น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  โอ้ อยากลุยอยู่ครับสับยานเลอะครับเนี่ย มันจะสูบมันนั่นต่ออยู่ป่ะ โอ้
มาเบิ่งสาป้าเลยครับสาป้าท่านบ่ได้ป้าก็มาคืองัวกลางทงนี่สิขายงัว
นี่ครับบ่ ครับเอาเสียงดังนะครับเอาคือสวยบ่เนี่ย
แม่ลูก
เออ
สองหมื่นกว่า
เออ
เออไปอยากได้มาเอาขึ้นรถเลย
นี่ ถามพ่อพ่อบัตรเพิ่นผู้ช่วยนะครับนะ
งัวแม่สาวก็มีสองแม่ในหูสา
อืม เงินแม่สาวสองแม่นี่หูสะ โอ้ผมคือขยายยังครับลืมครับเอาไกลๆโอ้ยไปเฮ็ดหนาเลยครับข้าตะขยาย มีแม่สาวสองแม่อยู่นี่ สิแม่นี่มั้งครับนี่ <laughs> อะไรก็มาซื้อเอาในทงในทากันอะไรเอารถมาขนเอาว่าซั่น อันนี้บ่ฮู้แล้วเพิ่นว่า คือจะว่าจังซั่นครับเนาะ พอสีเฮา บ่ทันได้ลองกันบ่ มันแม่นบ่ อี ต้องลองเบิ่งครับว่าซั่นเด้อมาเบิ่งเอาครับเนาะ เบิ่งเอาเบิ่งเอาโอ้อยากสิเอาภาษาใดครับเนาะ พูดแล้ว <coughs> ครับเดี๋ยวเวียนแล้วงานไปแล้วเนาะ เอาบรรยากาศจักหน่อยครับเอ้า ปลาเกียเกียครับ โอ้ยอดแล้วครับ เขาเรียกปลาเกียเกีย โอ้ขวดไฟขวดมันแต่มีแห้งทองแล้วอื้อปาบวีบ ต้องเบิ่งคนพี่ ให้เราจักหน่อยเนี่ยเราเกียกตม
ผมคือคนจับป่าแนว
เออคือครับของแท้ <laughs> จังสิได้ฮู้ตัวว่าผู้ใดมัน ผู้ใดเกือกต้มหลายโอ้ปลาไหลครับ
ปลาไหลปลาไหล
ปัจจุบันมันเอื้อนเอียนครับ ขึ้นรถไปแล้วไปหาเล่แล้วครับบัดนี้
ที่ก็มี คนถึงมาตี
มาเด้อครับมาเด้ออยู่บนใดเนาะ ทางไปทางใดล่ะ ทางแถวทำเลทุ่งทุ่งทำเลไปแล้วครับทางหอมพี่ละ สนใจกับมาแวะเด้อครับเด้อปกติครับ ขายถือๆครับ ขายสดๆจับมาจากสระ อันนี้เป็นที่พำนักชั่วคราวครับ
แต่บ่คือมาซื้ออยู่พี่ติ
เอ้ยงัวไปใช้ครับ ปูนครับสี่ไปทางปูนครับ หันงัวแม่สาวอยู่ในสางวะสัน สองแม่ครับสัน เอาพาไปเบิ่งปลาอีกจักหน่อยครับนะ มักปลานี่ครับตัวใหญ่ๆครับ นี่อยู่สองบอนี่ราคาน่าจะ สิบเอ็ดครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันว่าสันครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับเบิ่งครับ นี่ครับอีกบอหนึ่งครับเนี่ยเพิ่นจะสูบต่อเนื่องอยู่ครับเนาะก็หายไปเอาออกก่อน เพิ่นก็จะ ไปขายก่อนครับนะ ไปจำหน่ายไปเพิ่นก็จะมาสูบต่อปล่อยน้ำลงฝั่งนี้ครับ ปล่อยน้ำลงฝั่งนี้แล้วก็จะสูบต่อ แถวนี้ก็จะควายบ่อยู่ครับมันมีแต่งัวครับนะพุ่นครับลุยไก่ นะ งัวครับ
อยู่ไหนรถอยู่ไหนรถ
วันนี้ครับพอกันซ้ำนี้ครับนะ
เขาปั่นหุ่นหุ่นไหนเขาบ่ได้น้องเขาหรอก เขาเจ้าหรอก
นะ พอซ้ำนี้มาเลย
ตาพระกระโปงไหม
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจกันครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม